พุทธศาสนิกชนร่วมทำบุญเนื่องในวันครบรอบวันคล้ายวันเกิดของพระครูกันตรัตนาภรณ์เจ้าอาวาสวัดเขาตะนกค่ะ เช้าวันนี้ที่วัดเขาตะนกอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีได้มีการจัดงานบุญวันครบรอบวันคล้ายวันเกิดของพระครูกันตรัตนาภรณ์เจ้าอาวาสวัดเขาตะนกอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีซึ่งในครั้งนี้มีพระสงฆ์จำนวนกว่า300รูปนับเป็นการทำบุญใส่บาตรที่มีจำนวนพระสงฆ์มากกว่าปกติ โดยมีชาวบ้านเดินทางมาร่วมทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหารและถวายสังฆทานกันเป็นจำนวนมาก และเนื่องด้วยปีนี้เป็นปีมหามงคลเป็นปีที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ครบ 2,600 ปีจึงถือเป็นโอกาสดีอย่างยิ่งที่พุทธศาสนิกชนชาวไทยทุกคนจะได้ร่วมฉลองชัยชนะหรือชยันตีอย่างพุทธะคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานตามแบบอย่างของพระพุทธเจ้าที่ทรงเอาชนะต่อหมู่มารกิเลสทั้งปวงได้อย่างสิ้นเชิง